ลุดมิลา พาฟาลิเชนโก สไนเปอร์หญิงแห่งกองทัพแดง เมื่อกองทัพนาซีบุกโซเวียตในปี 1941 กองทัพแดงต้องสูญเสียกำลังรบนับล้านทั้งที่ตายและตกเป็นเชลยในระยะเวลาอันสั้น พวกเขาจึงไม่ลังเลที่ผลักดันทหารหญิงให้เป็นส่วนหนึ่งของกำลังรบ ลุดมิลา พาฟาลิเชนโก สไนเปอร์หญิงแห่งกองทัพที่เธอจะได้รับโอกาสได้ทำหน้าที่เป็นพลแม่นปืนก็ต้องรอจนกระทั่งสหายรบเพศชายได้รับบาดเจ็บ เธอจึงจะได้รับมอบอาวุธเพื่อลงรบในสมรภูมิจริง เธอเล่าว่าการปฏิบัติภารกิจครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคม 1941 ในฐานะนักแม่นปืนของกองทัพเธอสังหารเป้าหมายเป็นทหารโรมาเนียรายแรกด้วยกระสุนนัดที่ 3 และเหยื่อรายที่ 2 ด้วยกระสุนนัดที่ 4 ซึ่งในสายตาของผู้บังคับบัญชานั่นไม่ใช่ผลงานที่ดีเลย แต่หลังจากนั้นพาฟอลิเชนโกยิ่งฆ่าก็ยิ่งเชื่อมั่น และด้วยความแค้นในความโหดร้ายที่ทหารเยอรมันกระทำต่อชาวบ้านในบ้านเกิด ในจดหมายที่